สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC ทำการติดตั้ง วิทยุ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Mazda CX5 รุ่นปี 2013 นะครับ <coughs> คันนี้เลือกเป็น Android เวอร์ชัน10 จอ 9 นิ้วนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันสวยงามลงตัวกับหน้ากาก คอนโซลเดิมนะครับ ไม่ต้องการให้มันใหญ่จนเกินไปนะครับ ลูกค้าเลยเลือก 9 นิ้วนะครับ ซึ่ง 9 นิ้วโดยส่วนตัวผมก็ใหญ่มากแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้จริงๆมันมี 9 นิ้วกับ 10 นิ้วนะครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่ 9 นิ้วครับ สวยงามลงตัวมากกว่า 10 นิ้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ 10 นิ้วเนี่ย จอตรงนี้มันจะเกินขึ้นมาตรงนี้นิดนึง มันจะใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น 10 นิ้ว ขึ้นมาอีก 2 นิ้วผมเนี่ยครับ ซึ่งแลดูแปลกๆ เหมือนเอาแท็บเล็ตมาแปะ ถ้าใส่ 9 นิ้วมันจะสวยงามลงตัวมากกว่านะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน10 นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับ ตัวนี้มี DSP นะครับ คำว่า DSP คืออะไร DSP คือตัวนี้นะครับ แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ต่อบลูทูธก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ มีถาดซิมมาให้ ถาดซิมเราจะไว้อยู่ในเก๊ะ เก็บของในนี้นะครับ ถาดซิมจะอยู่ในนี้นะครับ รองรับการใส่ซิมนะครับ มี Play Store นะครับ Play Store ก็สามารถจะลงแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มได้นะครับ คนที่ใช้ Android อยู่แล้วคงเข้าใจระบบ Play Store นะครับ ถ้าคนที่ใช้ Apple มาก่อน Play Store มันก็คือ App Store นั่นแหละนะครับ เราก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ Sign in ก่อน ถึงจะโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ แอปที่เราลงให้ก็จะมี YouTube นะครับ สังเกตว่าตัว RAM 6 เนี่ยมันจะไวมากนะครับ กดปุ๊บมันจะมาปั๊บเลยนะครับ มันจะไม่หน่วงนะครับ เราจะลง YouTube ให้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอก็กด Home ตรงนี้นะครับลูดลงมาแล้วกด Home นะครับ แล้วเราก็จะลงตัวนี้ให้ด้วยนะครับ YouTube Van นะครับ ตัวนี้จะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาเขาตัดโฆษณาออกไป โดยที่ไม่ต้องเสียเงินรายเดือนนะครับ อยากให้ดูที่ความเร็วนะครับ กดปุ๊บนับประมาณ 1 วิมันก็จะมาเลยนะครับ 1 วินาทีเองนะครับสำหรับตัว RAM 6 128 นะครับ มันจะไวกว่าพวก RAM 1 RAM 2 RAM 4 เยอะมากครับ RAM 1 RAM 2 RAM 4 อาจจะใช้เวลาหมุนประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ แต่สำหรับ RAM 6 เนี่ย 1 วิ แทบไม่ถึงวิเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณ 1 วินั่นแหละ แตะปุ๊บมันก็จะมาเลยนะครับ มันก็จะไวมากนะครับ response ต่างๆ การทำงานต่างๆ ไวมาก กล้องหลังเดิมใช้ได้ปกตินะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นอันนี้กล้องหลังเดิมภาพจะชัดขึ้นกว่าเดิมเพราะจอมัน 9 นิ้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ โอเค เราจะเปลี่ยนแอปแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ เราลงตัว Look TV ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูทีวีดิจิตอลนะครับ ลูกค้าสามารถจะไปลง AIS Play ได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีโทรศัพท์ในค่ายของ AIS นะครับ เราก็ลง AIS Play เพิ่มได้นะครับ แต่ในที่นี้ตอนโปรแกรมขั้นต้นเราจะลงตัว Look TV ให้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีระบบ AIS ในตัวนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นตัวนี้ก็มีบลูทูธนะครับ เวลาจะ connect บลูทูธนะครับ ก็ต้องเลือกชื่อมันนะครับ มันชื่อ SYU Android รหัสบลูทูธ04 ตัวนะครับ ก็ connect บลูทูธเข้าไปสำหรับคนที่จะใช้บลูทูธรุ่นนี้จะมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะครับ ไมโครโฟนจะแปะอยู่ตรงนี้นะครับถามว่ามีไมโครโฟนของบลูทูธมา มันมีมาแล้วมันดียังไง ก็คือเวลาเสียงเราคุยโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธตรงนี้เสียงฝั่งปลายสายมันก็จะชัดเจนครับ Android บางรุ่นไม่ได้ให้ไมโครโฟนมาเสียงฝั่งปลายสายมันจะไม่ค่อยชัด จะเหมือนเสียงอยู่ไกลๆนะครับ แต่รุ่นนี้เรามีไมโครโฟนบลูทูธเพิ่มเติมมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงปลายสายก็จะได้ยินชัดเจนเหมือนบลูทูธรถยนต์ปกตินะครับ อันนี้คือ Netflix นะครับ ท่านที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ไปลงทะเบียนได้นะครับ ก็ไป sign in ซะนะครับ ตรงนั้นอื่นๆก็ไม่มีอะไร ตัวนี้จะเป็นจอ QLED นะครับ เป็นจอรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2021 เลยครับภาพคมชัดสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนฝากถามมาเยอะมากก็คือ ตอนกลางคืนจะดับแสงมันยังไงก็ปัดลงมาเงี้ยครับ off screen ไปนะครับ มีแต่เสียงไม่มีภาพนะครับแตะทีหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง เห็นไหมครับ สะดวกครับ ประมาณนั้นนะครับ เราสามารถตั้ง Navigator เป็น shortcut ได้นะครับ ใช้ Google Map ในการตั้งนะครับกดผิดโทษทีเนี่ยครับ Google Map แน่นอนครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ กดไมโครโฟนแล้วก็พูดเข้าไปเลยนะครับ จะสังเกตการโหลด Google Map ก็ไวนะครับ เนี่ยครับค้นหาเจอแล้วนะครับ ไวมากนะครับ ประมาณ 1-2 วินาทีเองนะครับ ไวมาก ถ้าเป็นตัวแรม 4 หรือแรม 1 หรือแรม 2 เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ
Head east.
ภาษาเปลี่ยนได้นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่นะครับทำ2หน้าจอได้นะครับ ก็คือซุปเนี่ยครับ เนี่ยครับ สองหน้าจอก็ไวนะครับ เห็นไหมครับ เพราะแรม 628 เนี่ย ตอนนี้ไวสุดแล้วนะครับ ที่มีนะครับ response ดีมากนะครับ ออกจาก 2 หน้าจอก็ปัดตรงจุดขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยครับออกมา ก็จะเป็นเต็มจอนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับ จะทำ2หน้าจอนะครับ เปิดขึ้นมา1แอปก่อนนะครับ ปัดลงมาเห็นสี่เหลี่ยม2อัน กดสี่เหลี่ยม2อันนะครับ เลือกอันแรกจะอยู่ซ้ายมือนะครับ อันที่2จะอยู่ขวามือนะครับ เนี่ยครับ ง่ายมาก ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ร้านเครื่องเสียง PMC 0844644141 เราขายส่งนะครับ ขอบคุณครับ
สอบนะเว้ย แล้วกูไม่ได้เอาเงินไปซื้อกระเป๋าให้วิวคนเดียวกูเอาเงินไปให้หวานมาเรียนด้วยมันก็เลยไม่พอ กูก็มาหาเนี่ย นะพวกมึงทันแหละ ตัวมึงเองด้วยไหวปะเนี่ยถามจริง
ตอนขับรถก็ดูได้นะครับ จอ Android ตรงรุ่น Mazda CX-5 2013 ทดสอบตอนดูหนังตอนรถเคลื่อนที่ครับ ขอบคุณครับ